สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Suryaputra Channel นะครับ เราอยู่ช่วงของรายการตอบคำถามอีกเช่นเคย ก็มีหลายๆคอมเมนต์นะฮะ คอมเมนต์เชิงถามว่าเจ้าแม่กวนอิมเนี่ยเดิมแล้วเป็นผู้ชายนะคำพูดนี้ก็เจอบ่อยมากนะครับจะเป็นบทความสมัยเก่าไม่ก็เว็บ forward นี่แหละว่าแท้ที่จริงแล้วเนี่ยพระโพธิสัตว์อวโลกิเตศวรเดิมเป็นผู้ชาย อันนี้ต้องเข้าใจก่อนนะครับว่าเดิมทีแล้วศาสนาพุทธมหายานกำเนิดในประเทศอินเดียนะครับแล้วจริงๆแล้วเนี่ยไม่มีการบูชาพระโพธิสัตว์แบบจริงๆจังๆแต่เดิมแล้วชาวพุทธนับถือแต่พระรัตนตรัยเท่านั้นก็คือพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์แต่เมื่อมีการแตกตัวของนิกายถึง 18 นิกายนับมีนิกายมหายานที่เน้นการบูชาพระโพธิสัตว์มากกว่าโดยเน้นไปที่ทำตัวเองให้เป็นยานแม่ขนาดใหญ่คล้ายๆกับยาน General เนวินย่อมใหญ่กว่ายานปโตเลมีออสทำนองนั้นแล้วก็เรียกพุทธนิกายเดิมว่าหีนยานคำว่าหีนเนี่ยก็แปลว่าเลวคับแคบนะครับการบรรลุเป็นคนเดียวเนี่ยก็ถือว่าเห็นแก่ตัวเมื่อเทียบกับผู้บำเพ็ญเป็นพระโพธิสัตว์เพื่อช่วยโลกทีละเยอะๆดังนั้นก็มีการสถาปนาพระโพธิสัตว์ขึ้นมาองค์หนึ่งนะครับเป็นบุคลาธิฐานของความกรุณาของพระพุทธเจ้าที่มีเมตตากรุณาต่อสัตว์โลกพระโพธิสัตว์องค์นั้นก็คือพระอวโลกิเตศวร คำว่าบุคลาธิฐานหมายถึงการสร้างนามธรรมมาปั้นเป็นตัวบุคคลครับเนื่องจากว่าช่วงนั้นเนี่ยศาสนาฮินดูมีอิทธิพลมากนะครับกับการไหว้เทพเจ้าต่างๆก็แบบปั้นรูปปั้นมาเต็มไปหมดนะครับและเมื่อผู้คนเห็นว่าพระพุทธเจ้าก็ไม่อยู่แล้วนะนิพพานไปแล้วไหว้ก็ไม่ได้อะไรนะฮะขอหวยก็ไม่ได้ในเมื่อท่านรับรู้ไม่ได้แล้วอยู่ในนิพพานแล้วเนี่ยก็ไปไหว้พระศิวะพระนารายณ์ที่ดำรงอยู่ในร่างอันติเมตดีกว่าดังนั้นเนี่ยก็ต้องมีการสร้างอะไรสักอย่างจากนามธรรมเช่นความกรุณาก็มาทำเป็นพระอวโลกิเตศวรนะพระมัญชูศรีขี่สิงโตเนี่ยก็แทนปัญญาคุณของพระพุทธองค์พระสมันตภัทรก็แทนด้วยฤทธิ์อำนาจของพระพุทธองค์ก็นับว่าเป็นกุศโลบายในการบูชาพุทธคุณที่เอามาวาดเป็นตัวบุคคลครับเดิมทีแล้วเนี่ยเทพพวกนี้ก็ไม่ได้มีจริงนะครับแต่ว่าต่อมาเนี่ยเมื่อมีคนบูชาไปมากๆก็จะมีเทพที่วาสนาบารมีถึงมารับตำแหน่งโพธิสัตว์โดยพระอินทร์ <laughs> วงเล็บนี้ของชาวพุทธนะครับไม่ใช่พระอินทร์ของฮินดูที่เป็นกระสอบทรายนะครับอันนี้แหละครับคือคำว่ามนุษย์นี่แหละสร้างเทพก็ไม่ผิดนะครับเพราะการบูชาเทพมากๆเข้าก็สามารถสร้างเทพที่เกิดจากสังเสทชะได้เช่นกันครับก็กลายเป็นว่ามีเทวดาที่บารมีถึงโพธิสัตว์มารับตำแหน่งเข้าจริงๆนะครับทีนี้มาถึงเรื่องของพระอวโลกิเตศวรที่แทนความกรุณาคุณเริ่มแรกสุดเนี่ยพระอวโลกิเตศวรไม่มีหน้าอกแล้วก็เป็นผู้ชายจริงๆคำว่าอวโลกิเตศวรแปลว่าผู้เป็นใหญ่ที่มองลงมาคอนเซปต์เดียวกับพระอิศวรเพียงแต่ว่าพระอิศวรเนี่ยเป็นพระเจ้าที่สร้างโลกโดยพระอวโลกิเตศวรคือพระโพธิสัตว์ผู้เป็นใหญ่เป็นผู้มองลงมาดูการร่ำร้องของสัตว์โลกเมื่อเห็นสัตว์โลกร้องไห้ก็ทรงมาโปรดในภาคอวตารต่างๆทำนองนั้นครับแน่นอนว่าอิทธิพลนี้ก็ได้พระอิศวรมาเต็มๆแต่ว่าพระอวโลกิเตศวรนั้นศักดิ์ใหญ่กว่าพระอิศวรเยอะสำหรับชาวพุทธแล้วเนี่ยเทพฮินดูก็เป็นธรรมบาลที่พิทักษ์ศาสนาพุทธเท่านั้นไม่ได้ใหญ่เท่าพระอวโลกิเตศวรในสมัยช่วงราชวงศ์ฮั่นก็ช่วงก่อนเข้าสงครามสามก๊กตอนนั้นเนี่ยมหายานก็กำลังเข้าจีนอยู่พระอวโลกิเตศวรตอนนั้นก็ยังเป็นผู้ชายอยู่ครับจากนั้นก็เรียกว่ากวนอิมหรือกวงอิม กวนอิมเนี่ยแปลว่าผู้สดับ ในที่นี้ก็คือผู้ได้สดับฟังเสียงร้องไห้จากสัตว์โลกนับความหมายเดียวกับพระอวโลกิเตศวร แต่เมื่อในสมัยราชวงศ์จิ้นที่เป็นหลานของซูมาอี้แล้ว พระอวโลกิเตศวรได้รับการเปรียบเปรยว่ามีความกรุณาคล้ายกับสตรี แต่ก็ยังดำรงเพศเป็นผู้ชายอยู่นะครับ ในสมัยราชวงศ์ถังแล้วเป็นยุคที่ศาสนาพุทธรุ่งเรืองที่สุด ก็คือสมัยของพระเจ้าถังไท่จง อีกชื่อหนึ่งก็คือหลี่ซื่อหมิน คือคนที่ให้พระถังซัมจั๋งไปเชิญพระคัมภีร์นั่นแหละครับ สมัยนี้จิตรกรจีนมีนามว่าอู่เต้าจือ ก็ได้วาดภาพพระกวนอิมจากความงามของสตรีในวัง แต่ก็ยังเป็นผู้ชายอยู่ดีนะครับ ต่อมาก็แต่งตำราว่าพระอวโลกิเตศวรแบ่งภาคมากมายมาโปรดมนุษย์โลก นับที่เปลี่ยนมาเป็นสตรีเนี่ยก็คือสมัยซ่งเหนือ คราวนี้แหละครับพระอวโลกิเตศวรก็มีภาคผู้หญิงจริงๆ ทีนี้จะทำยังไงให้คนเชื่อล่ะว่าพระอวโลกิเตศวรกลายเป็นผู้หญิง ก็ต้องแต่งเรื่องราวให้มีที่มาที่ไป ดังนั้นก็เลยไปแต่งให้โยงกับตำนานท้องถิ่นครับ คือเรื่องของเจ้าหญิงเมี่ยวซานที่ทำมาเป็นซีรีส์กำเนิดเจ้าแม่กวนอิมครับ ในนิทานเรื่องนี้ก็บอกว่าพระอวโลกิเตศวรลงมาเกิดเป็นเจ้าหญิงนามว่าเมี่ยวซาน เกิดมาในอาณาจักรซิงหลิง อาณาจักรนี้เกิดในยุคก่อนพระพุทธเจ้าโคดมองค์ปัจจุบันด้วยซ้ำไป เจ้าหญิงเมี่ยวซานเป็นธิดาคนที่3ก็นับว่าเป็นคนสุดท้องของราชาเมี่ยวจงคนนี้ นางเป็นเด็กที่มีความเมตตากรุณามาก ชอบถือศีลกินเจ พระเจ้าเมี่ยวจงเนี่ยก็ไม่ชอบ พยายามให้ท่านเนี่ยจะแต่งงานให้ได้ แต่องค์หญิงไม่ปรารถนาจะแต่งงานครับ นางก็เอาแต่บำเพ็ญเพียรทางพุทธศาสนานะฮะทำให้พระธิดาเมี่ยวซานเนี่ยถูกลงโทษให้ไปตักน้ำผ่าฟืนนะครับ ก็เป็น quest ที่ทรมานจนกว่าจะเลิกบำเพ็ญตบะภายหลังเนี่ยพระธิดาได้หนีจากเมืองหลวงไปสร้างวัดโพถอซัวแถบเมืองเซี่ยงไฮ้ โดยมีองครักษ์คอยปกป้องมีนามว่าอุยทอเอีย ซึ่งต่อมาก็รู้จักกันในนามพระโพธิสัตว์อุ้ยท้อฝ่อศักดิ์หรือว่าพระสกันทโพธิสัตว์ เจ้าหญิงเมี่ยวซานก็ได้สำเร็จโพธิญาณที่เกาะแห่งนี้ แต่ก่อนที่สำเร็จโพธิญาณนะครับ พระเจ้าเมี่ยวจงก็ไม่รู้แค้นอะไรลูกสาวนักหนา บุกทำลายเกาะเผาบ้านเรือนโรงเจของพระธิดาเมี่ยวซานสิ้น แต่ว่าองค์หญิงเมี่ยวซานก็ไม่ยอมออกมา ก็เลยร้อนไปถึงเง็กเซียนฮ่องเต้นะท่านเปิดเก้าอี้แจ้งเตือนเอาไว้ เง็กเซียนฮ่องเต้จึงตรวจดูก็พบว่าองค์หญิงเมี่ยวซานกำลังจะโดนไฟคลอก ก็เลยบันดาลให้เจ้าหญิงเมี่ยวซานเนี่ยลอยขึ้นไปบนฟ้า แล้วไฟทั้งหมดก็ดับลง ทุกคนเนี่ยก็ตกใจในอิทธิฤทธิ์ของสวรรค์ ก็รู้แล้วแหละว่าเจ้าหญิงเนี่ยเป็นคนมีบุญมาก ดังนั้นพ่อของเจ้าหญิงเนี่ยก็ตกใจแล้วก็รีบกราบขอขมาครับ แล้วองค์หญิงก็เทศให้เสด็จพ่อเนี่ยสำนึกในบาปและกลับใจหันมานับถือบำรุงพุทธศาสนา ตอนที่พระธิดาลงมาจากอากาศแล้วเง็กเซียนฮ่องเต้ก็เนรมิตดอกบัวมารองรับไว้ เป็นที่มาของพระแม่กวนอิมปางเมตตานี่เองครับ แต่บางตำนานก็บอกว่าเมื่อเวลาผ่านไปเนี่ยพระเจ้าเมี่ยวจงป่วยหนักไม่มีใครรักษาได้ เพราะการจะช่วยได้จะต้องมียาเป็นส่วนผสมคือลูกตากับมือของลูกสาวตัวเอง ซึ่งพระธิดาสองคนแรกไม่มีใครกล้าให้นะครับพระตัดมือควักลูกตาก็ตายสิครับ เมื่อพระธิดาเมี่ยวซานทราบก็ไม่ได้ผูกใจเจ็บจากพ่อครับ ก็ยอมควักลูกตาตัวเอง แล้วก็ตัดมือของตัวเองให้พระราชา ก็ทราบว่าเมี่ยวซานสละชีวิตตัวเอง จึงสำนึกในสิ่งที่ตัวเองได้ทำมา จากนั้นพระองค์ก็ให้สร้างรูปปั้นประติมานของพระธิดาตัวเอง แต่นายช่างเนี่ยฟังผิดนะครับ ก็สร้างเทวรูปที่มีพันตาพันกรขึ้นมา จึงเป็นที่มาของเจ้าแม่กวนอิมพันมือนับแต่นั้นเป็นต้นมาครับ และไม่ว่าเรื่องราวจะเป็นยังไงแล้วสรุปก็คือ คติที่ว่าพระกวนอิมเป็นผู้หญิงนั้นก็เอามาโยงกับตำนานท้องถิ่น แล้วก็บอกว่าชาตินี้เนี่ยพระอวโลกิเตศวรเสวยชาติมาเป็นผู้หญิงเพื่อโปรดมวลมนุษย์ โดยเริ่มจากพ่อของนางก่อนที่เป็นมิจฉาทิฏฐินั่นเองครับ ก็สรุปแล้วถ้าพูดถึงพระกวนอิมเนี่ยก็ถือว่าเป็นผู้หญิงจริงๆครับ เพราะว่าหมายถึงภาคหนึ่งของพระอวโลกิเตศวรนั่นเอง เรื่องนี้สอดคล้องกับสัจธรรมปุณฑริกสูตรนะฮะบอกว่าพระโพธิสัตว์เนี่ยนอกจากร่าง ultimate แล้วสามารถแบ่งร่างมาโปรดผู้คนได้ แล้วก็ผู้หญิงเนี่ยเป็นหนึ่งในนั้นครับ ถามว่าทำไมคนไทยเรียกเจ้าแม่กวนอิมมีคนบอกว่าคนเรียกพระโพธิสัตว์กวนอิมหรือว่าพระอโลกิเตศวรสิคำตอบก็คือคนจีนเองเนี่ยก็เรียกอาเนียครับ เนียก็คือแม่หรืออาแม่ทำนองนี้แหละครับ คนจีนก็เรียกเจ้าแม่ต่างๆว่าอาเนียหรืออาม่ากันทั้งนั้น จะเจ้าแม่กวนอิมหรือพระแม่กวนอิมหรือพระอโลกิเตศวรเนี่ยสรุปก็เรียกได้ทั้งนั้นแหละครับ ในเมื่อภาคสตรีก็มีจริงๆ ภาคที่เป็นบุรุษนั้นก็มีจริงๆ ข้อสังเกตอย่างหนึ่งว่าพระอวโลกิเตศวรเนี่ยจะไม่ค่อยถือเจกันหรืออุ้มเด็กนะครับ แต่ทางนี้ก็ขึ้นกับคนวาดทั้งสิ้น และน่าสังเกตนะครับว่าพระแม่กวนอิมที่เป็นผู้หญิงก็ไม่ได้วาดให้หน้าอกใหญ่แบบเทวรูปอินเดียหรือกรีกด้วยซ้ำไป เพราะว่าคนจีนเนี่ยเขาวาดลักษณะความเป็นแม่อาม่าเลี้ยงดูบุตรมากกว่า เขาไม่ได้เน้นเรื่องเพศอะไรอย่างนั้นตั้งแต่ต้นครับ ก็ไม่มีความจำเป็นจะต้องทำให้สตรีมีหน้าอกใหญ่ ก็ลองไปดูแบบรูปปั้นพระแม่ซื่อหวังหมู่สิครับ ก็ไม่ได้มีหน้าอกใหญ่อะไรเลย ดังนั้นถ้าจะบอกว่ารูปปั้นที่หน้าอกแบนเนี่ยเป็นพระอวโลกิเตศวรภาคบุรุษทั้งหมดก็ไม่เสมอไปนะ สรุปอยู่ที่คนวาดนั่นเอง ดังนั้นก็ได้ข้อสรุปแล้วนะครับว่าพระกวนอิมเนี่ยเป็นผู้ชายหรือผู้หญิงคำตอบก็คือพระกวนอิมที่มาจากเจ้าหญิงเมี่ยวซานเนี่ยก็เป็นภาคสตรี ถ้าเป็นพระอวโลกิเตศวรก็เป็นร่าง ultimate จริงๆครับ และเจ้าแม่กวนอิมก็เป็นหนึ่งในอวตาร 84 ภาคของพระอโลกิเตศวรก็เป็นสตรีองค์หนึ่งตามตำราจริงๆครับ ดังนั้นเนี่ยเจ้าแม่กวนอิมก็เป็นภาคผู้หญิงของพระอโลกิเตศวรก็เป็นข้อยุติแต่เพียงเท่านี้ครับ ดังนั้นเรามาถึงตรงนี้ก็ต้องขอกราบลาผู้ชมไปก่อนนะครับ ฝากกด sub กดกระดิ่งเพื่อทราบการแจ้งเตือน และกดโพสต์ก่อนในแฟนเพจ Facebook เพื่อทราบข้อความก่อนใครนะครับสำหรับวันนี้ลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ